ปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์ช่วยฉันด้วยปีเตอร์
เลิกร้องสักที ไม่มีใครช่วยคุณได้หรอก
ปีเตอร์ คุณทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอะฉันกับคุณชาตรีอุตส่าห์ไว้ใจคุณอะแต่คุณทำไมไม่ทำร้ายฉันอะ
ผมก็ไม่อยากทำหรอก ผมแค่ทำตามคำสั่งของมาเรีย
ปีเตอร์ คุณช่วยพาฉันหนีนะแล้วฉันจะให้เงินคุณคนเดียวเลยอะนะ นะปีเตอร์ นะ นะปีเตอร์
ได้ เดี๋ยวผมมา
เปิดได้หรือเปล่าเปิดได้ไหมอะ
ไม่ได้อ่ะ
ไปหาใหม่สิ เร็วๆสิ
ทำอะไร
ผมหากรรไกรตัดเล็บครับ
เอาของไปวางที่โต๊ะ
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
เห็นของแบบนี้ แล้วยังไม่รู้อีกเหรอ ก็จะหั่นศพอีนางนั่นไง
อะไรนะ ไหนบอกว่าจะไม่ฆ่าเธอไง
จะทิ้งมันไว้อย่างนี้เหรอ คิดว่าผัวมัน จะปล่อยออกไปง่ายๆเหรอ พอได้เงินแล้วก็รีบหนีออกไปจากประเทศอย่าถามมากได้ไหมฉันสั่งให้ทำอะไรก็ทำ